สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์นั่งเล่าคือเก่าแหละเนาะจ้า มื้อนี้ก็มีข่าวคราว มีอัน FC ชาวเน็ตหลายๆ อันเพิ่นก็ไปชื่นชมผู้ใหญ่บ้านเนาะพี่น้อง ก็มีอันน้องคนหนึ่งอยู่ในวงหมอลำ อยู่ในวงหมอลำเก่าเพิ่น ที่เพิ่นนั่นอยู่กับอันแสงทองเนาะจ้ะ น้องเมลีแสงทอง ได้เสียชีวิตเส้นเลือดแตก ได้เสียชีวิตเนาะ ผู้ใหญ่บ้าน <coughs> น้องโกจี น้องน้ำตาล ก็ได้เอาพวงหรีดไปไว้อาลัย คนที่ไปเป็นตัวแทนก็แม่คิง แม่คิงได้ไปเป็นรูปภาพ ดูรูปภาพ น่ายินดี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ น้องโกจิ น้องน้ำตาล ได้มอบพวงมาลัย พวงหรีดให้ไว้อาลัยเมลี่ แสงทอง ทุกคนน่ะเนาะ FC หลายๆ คนมันก็ไปแห่ ไปชื่นชมผู้ใหญ่บ้านว่า จิตใจงาม จิตใจดีที่อันบ่ลืมอัน <coughs> ลูกน้องเก่าที่อันไปแสดงความเสียใจด้วย ทั้งน้องน้ำตาล ทั้งน้องอันโกจิเนาะพี่น้อง แม่คิงก็ถือเป็นคนที่เอาพวงหรีดไปเป็นตัวแทน ไปเป็นตัวแทน ก็มีน้องก็มีคนฮักหลายเนาะพี่น้อง ไว้อาลัย มีแต่คนเสียใจนำ ผู้ใดก็ว่าเสียใจด้วยนะ หลับให้สบาย ผู้ใดก็บอกว่าอันหลายๆ FC น้องก็หลายหลายเด้อพี่น้อง น้องเพิ่นบอกว่าน้องสิเป็นอันแพรวพราว แพรวพราว อันเป็นคู่แฝดแพรวพราว แพรวพราวเพิ่นก็คือบ่ฟื้นขึ้นมา เพิ่นก็มาเว้าหลายๆ เรื่องเนาะ แต่ยายพันธุ์ก็บ่อยากเว้าดอก บ่อยากเว้าเรื่องนั้น มันเป็นเรื่องไอ้ <coughs> ต่างคนต่างคิดเนาะจ้ะ ก็ต่างบ่มีไผอยากให้ผู้ใดเสียชีวิตดอกเนาะจ้ะ ก็เว้ามา เพิ่นก็อาจสิเป็นเคสของเพิ่นเว้ามา นั่นล่ะ เว้าว่าอั่นฟื้นขึ้นมาจั่งซี้จั่งซั้นนะ ตายไปหยัง มีหนี้มีสินจั่งซี้นะเนาะ ขึ้นมาใช้หนี้ อันนี้มันเป็นเรื่องเคสเพิ่นอีหลีล่ะจ้ะ ยายพันธุ์ก็บ่เข้าข้างไผ เป็นสายกลาง กับหมู่บ้านยายพันธุ์ก็เว้าคือกันแบบนี้ล่ะ <coughs> บ่มีไผอยากให้ผู้ใดเสียชีวิตนะจ๊ะ เว้าไปก็มันสิดราม่าหลาย ยายพันธุ์ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยกับน้องเมลี่ มักน้อง เพิ่นเรียงก็ม่วน ลำก็ม่วน เพิ่นเล่นตลกดีเนาะ เพิ่นไปเล่นตลกดี เพิ่นม่วน เพิ่นแต่งตัวสวย เดี๋ยวนี้เพิ่นสวยเนาะพี่น้อง เพิ่นสวย อายุก็บ่หลาย น้องก็เลยเส้นเลือด เป็นคล้ายๆ ว่าน้องพักผ่อนบ่เพียงพอเนาะ ทุกคนบ่คิดว่าผู้ใดสิไปไวไปง่าย มันก็เว้าบ่ได้เนาะพี่น้อง ผู้ใดสิเป็นจั่งใดก็ได้ กับแม่แพ้วแสงทอง เพิ่นก็ได้ไปกราบ เดินทางไปกราบศพทั้งน้ำตาเนาะ ผู้ใดก็อาลัยนำทุกคนล่ะ คิดฮอดทุกคน ก็คือเป็นลูกน้องเพิ่นเนาะ เป็นคนในวงเพิ่น อุปการกรของเพิ่นเนาะ ทุกคนก็เสียใจ บางคนก็ฟาดฟันกันแบบดุเดือดเนาะค่ะ เป็นตาลิโตนเพิ่นอยู่ แม่แพ้วก็ได้ เฮ็ดจั่งใดเนาะ เพิ่นก็บ่อยากสูญเสีย นี่คำเว้าของเพิ่นก็เป็นเคล็ดของเพิ่นอีหลีล่ะจ้ะพี่น้อง มันมีเคล็ดอีหลี เพิ่นก็เว้าเล่น แบบว่าเคล็ด บ่แม่นเว้าเล่นดอก เป็นเคล็ดนะ คนอีสาน หมู่บ้านเพิ่นก็สิเว้ากันแบบนี้ ยายพันธุ์ก็บ่อยากเว้าหลายนะ มันเป็นดราม่าเนาะจ้ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่แพ้ว สู้ๆ นะคะ ไผสิว่าจั่งใดก็ เดี๋ยวไม่นานมันก็จะผ่านพ้นไป ขอให้แม่แพ้วสู้ๆ อยู่กับลูกๆ อยู่กับลูกๆ อยู่ในวง ให้เดินทางมีความสุข คิดอะไรก็สมความมุ่งมาดปรารถนา เดินทางในเส้นทางไหนก็ให้มีแต่ความสำเร็จนะแม่แพรว ขอบคุณมากๆ ค่ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอาคลิปใหม่มา ถ้าพูดมากก็มันจะเป็นดราม่าเนาะพี่น้อง ยายพันธุ์ขอฝากช่อง ยายพันธุ์นั่งเล่า คนเก่าคนเดิมนี่แหละ ฝากไว้ในเด้อจ้า กดติดตาม กดเป็นกำลังใจ เพิ่งทำใหม่แล้วยังอึกๆ อักๆ อยู่กับคำพูดคำจาเนาะ ยังไม่โล่ง ยังไม่ล่อง ขอโทษขออภัยด้วยจ้า บ๊ายบาย